คล้ายจนตกใจ คิมเบอร์ลี่ภาพนี้ โครงหน้าเหมือนหมากปริญมาก เป็นนางเอกที่เรียกว่าหุ่นดีแบบสุดๆสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ หวานใจของพระเอกหนุ่มหมากปริญ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนาๆ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก กลายเป็นสาว LS ไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยทุกมุม ล่าสุดในอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพของตัวเอง ขณะนั่งอยู่บนที่นอนด้วยลุคแซ่บๆ พร้อมทั้งอวดหุ่น LS ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะผอมลง ซึ่งหลังจากที่ภาพได้ถูกปล่อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยนั้น ได้มีแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชม LS ของเธอกันเพียบ ทั้งนี้หากดูภาพดีๆ จะเห็นว่าใบหน้ามุมนี้ของคิมช่างมีความคล้ายกับหมากปริญจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ